Psychedelic party, es buena sensación. Psychedelic party, eso sí es el soul. Psychedelic party, toda confusión. Psychedelic party, es alucinación.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ในการเปลี่ยนระดับแสงของหน้าจอครับ บางคนอาจจะต้องการแสงมากแสงน้อยสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าเป็นรถที่เราเคยใช้ก็อาจจะมีปุ่มหมุนง่ายๆนะครับ แต่รถยนต์ Mercedes Benz เราต้องเข้าไปที่ Setting ครับ Setting แบบเดิมครับ กดเลื่อนจากที่พวงมาลัยครับ กดเลื่อนไปเรื่อยๆ ไปที่ Setting ครับ แล้วคลิกโอเคครับ แล้วมาที่ Light ครับ แล้วคลิกโอเคอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วคราวนี้เขาจะมีเลเวลครับ เราคลิกโอเคเพื่อเลือกเลเวลครับ อันนี้คือสว่างมาก สว่างน้อยนะครับ เราก็เลือกได้ ผมเลือกระดับ สอง อยู่เสมอครับ ก็สามารถเลือกระดับความแบบสว่างนะครับ หรือเรียกว่า brightness ของ display ได้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ